Hello, I'm Andrew Biggs and this is The Big Story. สวัสดีครับ ผม Andrew Biggs ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Story สำหรับวันเสาร์นี้ครับ สิ่งแรกที่ต้องพูดก็คือ Happy Chinese New Year วันนี้วันเที่ยวใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นคนจีนนะ มีแต่คนมาอวยพรใน2-3วันที่ผ่านมาเราก็ดีใจจังเลยนะครับ แต่ว่าเราจะตอบทุกครั้งว่า เออแต่ผมไม่ใช่คนจีนนะ แต่ขอบคุณมาก ๆ เลยครับที่อวยพรวันนี้ครับก็เป็นวันที่เราต้องยังนอกจากว่าจะอวยพร Happy Chinese New Year แล้วเราก็ยังมีข่าวที่เกี่ยวข้องกับตรุษจีนเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นที่จีนครับเออเกิดขึ้นที่จีนนะครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นที่เกาะฮ่องกงครับ ขอโทษมันอยู่ที่ฮ่องกงครับ ที่ห้างสรรพสินค้าซึ่งได้รับรางวัลนะครับจาก Guinness World Record ซึ่งบันทึกสถิติโลก ที่เกี่ยวข้องกับมังกรนะครับ มังกรที่ใหญ่ที่สุด โอเค แต่ว่ามันจะเป็นแฟ้มพิเศษนะครับ ประเภทพิเศษ ก็คือมันเป็นมังกรที่สร้างจากลูกโป่งครับ มีอาร์ติสสองคนนะครับ ซึ่งมีอาสาด้วย 60 กว่าคนนะครับ มาช่วยประกอบมังกรที่ทำจากลูกโป่งครับ ทั้งหมด 38,000 ลูกนะครับ ก็คือเขาเอาลูกโป่งนะครับถึง 38,000 ลูกนะครับมาประกอบด้วย แล้วก็ทำเป็นมังกรนะครับ ถ้าดูในรูป ทีแรกเห็นในรูปคนก็เออมันตัวเล็กจังแต่มัน <laughs> ใหญ่มากเขาถ่ายรูปจากข้างบนนะครับ ความจริงแล้วมันใหญ่จริง ๆ นะครับ มันยาวถึง 42 เมตร แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นรางวัลรูปปั้น ซึ่งสร้างจากลูกโป่งใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ ซึ่งในรูปของมังกรครับเขามีหมวดนี้ด้วยนะ กับ Guinness World Record อันนี้คือสิ่งที่เราจะพูดถึงในเบรกที่ 2 ของเรากับ Big Story วันนี้ เราต้องไปทำความคุ้นเคยกับคำศัพท์ที่น่าสนใจก่อนครับ เรามาเริ่มต้นกับคำว่าลูกโป่งในภาษาอังกฤษ บางครั้งก็ทับศัพท์ใช่ไหมครับ ในภาษาไทย อันนั้นก็คือ balloon B A L L O O N balloon ครับ เราจะเน้นพยางค์ที่สองครับ balloon อย่างนี้ครับ ไม่ใช่ balloon อย่างที่คนไทยหลายคนก็ออกเสียงนะ เอาเป็น balloon ดีกว่า ถ้ามากกว่าหนึ่งเราต้องเติม s เป็น balloons ครับ balloons โอเค มีทั้งหมด 38,000 ลูกครับ ก็เลยเราต้องเรียกว่า 38,000 balloons ครับ balloons ไม่ใช่อย่าลบทิ้ง s นะ เดี๋ยวฝรั่งจะงง เอาเป็น 38,000 balloons มังกรในภาษาอังกฤษครับ ใช้คำว่า dragon D R A G O N ส่วนที่สำคัญในคำศัพท์นี้ครับก็คือเสียง R D R A G O N ครับ ก็ต้องเป็น dragon อย่าออกเสียงเป็น dragon นะ โดยที่ R มันหายไปไหนไม่รู้เลยครับ อันนี้ก็คือ dragon ครับ รูปปั้นหรือเราเรียกว่ายังไงดีนะครับประติมากรนะครับ หรือมกรรมนะครับ ขอโทษ เป็นคำศัพท์ที่ผมเองก็ออกเสียงยากเลยครับ ประติมากรรม หรือรูปปั้นในภาษาอังกฤษนะครับ ก็มีหลายคำนะครับ อาจจะรู้จักคำว่า statue แต่ว่าในข่าวนี้เขาใช้คำว่า sculpture S C U L P T U R E sculpture ครับ อันนี้คือวิธีที่จะออกเสียง พูดตามผมก็ได้ครับ sculpture sculpture ในก็คือรูปปั้นในรูปของมังกรนะครับ ซึ่งมีลักษณะเหมือนมังกรก็คือ a dragon sculpture ครับอันนี้ก็คือคำศัพท์หลักนะครับที่เราจะใช้เพราะว่าข่าวนี้ที่จริงมันสั้นมากเลยครับ มันแค่ 4 ประโยคเท่านั้นเลยครับ แต่ว่ามีคำอื่นที่เราต้องรู้จักนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องครับคำว่าราวๆหรือประมาณในภาษาอังกฤษ เรามี 3 คำที่เราต้องรู้จักครับ ก็คือ about around และอีกคำหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะยาวครับ เอาง่ายๆก่อน about A B O U T ก็แปลว่าประมาณ around นอกจากว่ามันอยู่ล้อมตัวเราแล้ว ก็แปลว่าประมาณด้วย ถ้ามีคนถามผมว่าลุงแอนดรูอายุเท่าไหร่ How old are you? ผมจะตอบว่า about 25 ราวๆ25 ครับ แหมถ้าเปรียบเทียบกับ100ปีก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่1,000ปีก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่นะ about 25 years หรือ around 25 years ก็ได้ แต่อีกคำหนึ่งที่นิยมใช้ที่ค่อนข้างจะยาวครับก็คือ approximately approximately A P P R O X I M A T E L Y approximately และมีข่าวดีมาบอกนะครับ เขาใช้คำยาวครับในข่าวนี้ไม่รู้เป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายเลยครับ เพราะว่าเขาบอกว่า approximately 38,000 balloons ความหมายก็คือราวๆ 38,000 ลูกโป่งครับ โดยประมาณครับ เพราะว่าเขาใช้คำว่า approximately ครับ Volunteer ในภาษาอังกฤษนะครับก็คือผู้อาสาครับ คนที่มาอาสาสมัคร อย่างนี้ก็คือ volunteer ครับ V O L U N T E E R และอย่าลืมกริยา to construct ที่แปลว่า build หรือสร้างขึ้นมา C O N S T R U C T ครับ ก็คือ construct ครับ ก็มีประมาณนี้เลยครับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับมังกรใหญ่โตที่สุดเพื่อที่จะฉลองตรุษจีนที่ฮ่องกงครับ เขาบอกว่ามันจะอยู่จนถึงสิ้นเดือนนะครับ ก็เลยถ้าคิดจะเดินทางไปที่ฮ่องกงครับ ก็น่าจะแวะไปดูครับ มันอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ กลับมาเราจะอ่านข่าวนี้เป็นภาษาอังกฤษครับ สักครู่ครับ
B C.
A dragon sculpture made from approximately 38,000 balloons at a Hong Kong shopping mall was awarded a Guinness World Record. Balloon artists Seitai Wilson Pang and Kun Long Hu led more than 60 volunteers in constructing the sculpture. The finished dragon measured 42 meters long, earning the Guinness World Record for the largest balloon sculpture of a dragon. The sculpture was created as part of Chinese New Year celebrations and will remain in place until the end of February. จบข่าวนะครับเกี่ยวกับการฉลองตรุษจีนนะครับ โดยสร้างมังกร ซึ่งประกอบด้วยลูกโป่ง 38,000 อันนะครับ ลูกไม่น่าเชื่อเลย เรามาดูทีละประโยคนะครับ อย่างที่ผมบอกนะข่าวนี้มันสั้นดีครับ มันมีแค่ 4 ประโยคเท่านั้นเลยครับ ถ้าฟังคำศัพท์ที่เราฝึกเมื่อสักครู่นี้เองน่าจะเข้าใจพอเข้าใจโดยรวมครับ เรามาเริ่มต้นกับประโยคแรกครับ A dragon sculpture made from approximately 38,000 balloons at a Hong Kong shopping mall was awarded a Guinness World Record. ถ้าเราแปลโดยรวมนะครับ ก็คือมันเป็นรูปปั้นได้รับรางวัลจาก Guinness ใช่ไหมครับ มันอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าที่ฮ่องกง ประกอบด้วยเกือบจะ 38,000 ลูกโป่งครับ A dragon sculpture ผมอธิบายไปแล้วครับว่า sculpture แปลว่ารูปปั้นนะครับ หรือคำนั้นที่เราออกเสียงยากเลยครับ ประติมากรรมนะครับ <laughs> นี่ก็คือ sculpture ครับ อะไรที่เราปั้นขึ้นมานะครับ ในลักษณะอะไรบางอย่างก็เรียกว่า sculpture ครับ A dragon sculpture ก็คือรูปปั้นในลักษณะของมังกรครับ เพียงแต่ว่ามันทำมาจากลูกโป่ง พูดถึงแล้ว เขาบอกว่า made from approximately 38,000 balloons สร้างจากครับก็คือ made from approximately ประมาณ 38,000 balloons ลูกโป่ง 38,000 ลูกครับ At a Hong Kong shopping mall ที่ห้างสรรพสินค้าที่ฮ่องกงครับ ในภาษาอังกฤษนะครับ mall M A L L สามารถออกเสียงเป็น mall ได้ครับ shopping mall หรือ shopping mall ครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็ออกเสียงเป็น mall ครับ Was awarded a Guinness World Record. To award ก็คือให้เป็นรางวัลครับ ถ้าคุณได้รับรางวัลเราต้องใช้ verb to be นำ Was awarded a Guinness World Record ก็คือได้รับรางวัล Guinness World Record ครับ ประโยคที่สองครับ balloon artists อันนี้ก็คือ เพิ่งรู้เลยครับว่ามีเหมือนกันนะครับ ก็คือ an artist ในภาษาอังกฤษครับ ก็คือศิลปิน A balloon artist ก็คือศิลปินที่เล่นกับลูกโป่งใช่ไหมครับศิลปินบอลลูนนะภาษาไทยก็เรียกว่าอย่างนี้สองคนนะครับซื้อใจ Wilson Pang and คุณลังโฮ ผมน่าจะออกเสียงไม่ถูกแต่ไม่เป็นไรครับ Led more than 60 volunteers. To lead ในภาษาอังกฤษ lead แปลว่าเป็นผู้นำครับ รูปอดีตกาลคือ led led ได้นำ more than 60 volunteers ผู้อาสามากกว่า 60 คน 60 กว่าคนนะครับ เพราะว่าเป็น more than 60 volunteers ครับ volunteers เป็นทั้งกริยาและนามครับ กริยาก็แปลว่าอาสาสมัคร แล้วก็ volunteer ถ้าเป็นคำนามแปลว่าผู้อาสาสมัคร In constructing the sculpture ในการสร้างรูปปั้นนี้เลย The finished dragon มังกรนี้เมื่อสร้างเสร็จ อันนี้คือความหมายของ the finished dragon measured 42 meters long เมื่อเราจะวัดอะไรบางอย่างครับ เราใช้กริยา to measure M E A S U R E ออกเสียงว่า measure ครับ ดังนั้น the finished dragon measured 42 meters long ความหมายโดยรวมนะครับ หมายถึงถ้าเราคิดทั้งหมดเลยครับ ก็คือมังกรที่สร้างเสร็จ ก็มีความยาวถึง 42 เมตรเลยครับสังเกตไหมครับว่าเราจะวาง long ตอนท้ายเลยครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นความยาวครับ Measured 42 meters long, earning the Guinness World Record. To earn ก็คือได้รับอะไรสักอย่างครับ ทีนี้ก็เป็น the Guinness World Record ครับ ก็คือรางวัลของ Guinness สถิติโลก for the largest balloon sculpture of a dragon ก็คือรูปปั้นสร้างจากบอลลูนใหญ่ที่สุดในรูปแบบหรือลักษณะเป็นมังกรครับ สุดท้ายครับ The sculpture was created รูปปั้นนี้ครับสร้างขึ้นมา as part of Chinese New Year celebrations ซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง อันนี้ก็คือ part of ครับ Chinese New Year celebrations ก็คือการฉลอง Chinese New Year หรือตรุษจีน and will remain in place ในภาษาอังกฤษนะครับ to remain in place แปลว่าอยู่กับที่ครับ ไม่ได้ไปไหนเลย remain remain in place place มันจะอยู่กับที่ มันจะไม่ไปไหน เขาจะไม่ทุบทิ้ง until the end of February จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ผมมีเวลาที่จะอ่านอีกครั้งหนึ่งครับ Are you ready? Let's go. A dragon sculpture made from approximately 38,000 balloons at a Hong Kong shopping mall was awarded a Guinness World Record. Balloon artists Sute Wilson Pang and Kun Lang Ho led more than 60 volunteers in constructing the sculpture. The finished dragon measured 42 meters long, earning the Guinness World Record for the largest balloon sculpture of a dragon. The sculpture was created as part of Chinese New Year celebrations and will remain in place until the end of February. จบข่าวเกี่ยวกับการฉลองตรุษจีนโดยมีมังกรใหญ่โตนะครับถึง 38 ลูก เอาแล้วถ้าฝนตกเหรอครับ เห็นว่ามันอยู่ข้างนอก ไม่เป็นไร น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นหน้าฝนนะที่ฮ่องกง ข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ที่เว็บไซต์ของผมนะครับ andrewbiggs.com andrewbiggs.com นะครับ คลิกที่ข้างล่างครับ จะได้เห็น Big Story ครับ จะได้อ่านย้อนหลังได้หลังจากที่ออกอากาศสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ Have a wonderful, wonderful Saturday. Happy Chinese New Year. See you tomorrow on The Big Story. Goodbye.